กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของ หน่วยผักนั่นเองนะคะ ผักมีประโยชน์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูหญิงจะมาพาเด็กๆนะคะทำศิลปะจากผักของเรานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ผักที่เราจะมาทำศิลปะในวันนี้นะคะ นี่เลยเด็กๆมาดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักชนิดที่หนึ่งเด็กๆรู้จักแล้วอะไรนะคะลูก แครอทแย่นะคะ แครอทนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อะไรคะ มะนาว มะนาวนะคะ หรือว่า lime นั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษนะ อันนี้ค่ะ อะไรเอ่ย นี่นะคะ บวบ บวบนะคะ บวบนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่ผิวพรรณแบบนี้เลยนะคะ ผิวแบบขรุขระแบบนี้นะคะ เรียกว่ามะระ มะระนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราใช้ผัก4อย่างในการทำศิลปะนะคะ เอาละค่ะ อันแรกนะคะ มะระนะคะ ก็เราจะทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มะระก็ให้ผู้ปกครองช่วยทำนะคะ นี่นะคะ ตัดเป็นหั่นเป็นอย่างนี้ เป็นชิ้นแบบว่าเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาข้างในออกให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ นี่คือมะระนะคะ ต่อไปค่ะ แครอทนะคะ แครอทก็จะทำเป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หั่นเป็นแบบดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยงามเลยนะคะ แครอท ต่อไป มะนาว มะนาวนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งของมะนาวนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ บวบนะคะ บวบนะคะ บวบ มีผิวที่แบบว่าเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็เลยเอามาทำเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะคะ ศิลปะจากผักของเรากันนะคะ สีที่จะเตรียมนี่นะคะ สีนะคะ สีอะไรก็ได้ค่ะ เป็นสีน้ำนะคะ ที่เด็กๆชอบนะคะ สีอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็มีพู่กันนะคะ เราจะเริ่มจากอะไรดีก่อนคะเด็กๆ อะไรก็ได้นะคะ สมมุติว่าเอาครูหญิงเริ่มจากแครอทนะคะ เด็กๆก็จิ้มสีนะคะ เอาสีอะไรดีคะแครอทนะคะ ทาเลย ทานะคะ ทาให้ทั่วๆที่แครอทเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็จับอีกด้านหนึ่งที่ไม่โดนสีเนาะ เสร็จแล้วลองปั๊มลงค่ะ ปั๊มลง ในกระดาษของเด็กๆเลย ในใบงานของเด็กๆเลยนะคะ ปึ๊บ ยกขึ้นมา โอ้ อาจจะไม่สวยใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ เติมใหม่ เติมใหม่ให้มันได้สวยงาม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ยกขึ้นมา ปึ๊บ อาจจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเด็กๆอยากจะเอาสีอื่นก็ได้นะคะ เอาแครอทเป็นสีอื่นก็ได้นะ ลองดูนะ อึ๊บ นี่นะคะ ต้องทาเยอะๆหน่อยนะคะลูก มันถึงจะได้เห็นเป็นแบบลวดลายที่แบบชัดเจนนะคะ นี่นะ ปึ๊บ ต่อไปลองเอาเป็นมะระนะคะ มะระเนาะ นี่ก็คือแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ ว่าเด็กๆชอบสีไหนนะคะ อยากจะให้ผักอันไหนมาปั๊มลง ลองมาปั๊มดูนะคะ มาลากผู้หญิงปั๊มให้ตรงกลางเลย ปึ๊บ โอ้โห สวยงามไหมคะ เอาล่ะ เอ๊ะ ถ้าจะเปลี่ยนสีก็ต้องเปลี่ยนอันไปเลยนะคะ เด็กๆ ดูนะ ต่อไปครูหญิงเอาสีนี้ สีเขียว นี่นะคะ นี่ ปั๊มลง ปึ๊บ เอาละค่ะ เมื่อกี้ใช้แครอทกับมะระไปแล้วนะคะ เหลืออีก2อย่างที่เรายังไม่ได้ใช้กันเลยนะคะ ลองเป็นบวบนะคะ นี่บวบที่มีแบบว่าแฉกๆแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ลองสีอะไรดีนะ เอาสีส้มละกันนะคะ สีส้มละกันนะคะ นี่ ครูหญิงก็จะทาให้ทั่วๆนะคะ ลองปั๊มไว้ข้างบนนี้ ปึ๊บ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าดาวกระจายเลยนะคะ ปึ๊บ นี่ สวยมากเลยค่ะเด็กๆ ปึ๊บ เด็กอยากจะปั๊มแบบไหนนะคะ ทำแบบไหนนะคะ ก็ตามสบายของเด็กๆเลยนะคะ นี่ เริ่มสวยมาแล้วเห็นไหมคะ เอ๊ะ ผู้หญิงยังเป็นรูปอะไรเนี่ย ยังไม่หมดนะคะลูก อันสุดท้ายเป็นมะนาวนะคะ เรามาดูสิคะว่ามะนาวเวลาปั๊มมามันจะกลายเป็นสีแบบไหนเนาะ เอาสีอะไรดีนะ สีชมพูแล้วกันนะคะ ทาไปเลยค่ะ นี่นะคะ ผักที่เด็กๆใช้สีนะคะ ในการทำศิลปะแล้วนะคะ เด็กๆก็ไม่สามารถเอามาทำมาประกอบอาหารได้อีกนะคะลูกนะ เดี๋ยวครูจะเอามาวางตรงไหนดีนะ ข้างๆนี้ไหม ปึ๊บ ลองดูซิว่าปั๊มออกมาจะเป็นแบบไหน อ๋อ จะเป็นแบบแค่กลมๆเหรอคะ อ๋อ แบบนี้นะ นี่นะคะ อึ๊บ อีกอันนึง ปึ๊บ นี่นะคะก็จะมีเป็นลายแบบว่าเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะอันนี้ก็คือศิลปะจากผักของเรานะคะสวยงามมากเลยนะคะเด็กๆเอาไปตากให้แห้งก่อนนะคะแล้วค่อยมาถ่ายรูปแล้วก็ส่งคุณครูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานอีกใบหนึ่งเพิ่มเติมนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เราทำศิลปะนะคะจากผักไปแล้วนะคะวันนี้เรามาลากเส้นเหมือนเดิมนะคะเป็นกิจกรรมพัฒนานะคะกล้ามเนื้อมือนะคะโดยใช้เส้น13เส้นนะคะวันนี้เราเดินทางมาถึงเส้นที่8แล้วค่ะเด็กๆนะคะเส้นที่8แล้วนะคะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเหมือนตัวอะไรกระโดดเข้ามาข้างหน้าใช่ไหมคะนี่ไงคะเหมือนตัวอะไรกระโดดลงน้ำนะคะอ่ะ จริงๆแล้วเส้นนี้ก็คือเส้นกบกระโดดนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวลองมาทำพร้อมกันดูนะคะเราจะลากจากตรงไหนนะคะจับดินสอให้เรียบร้อยก่อนแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ลากจากด้านหน้านะคะกระโดดไปด้านหลังแบบนี้นะคะอ้าว กบกระโดด ปึ๊บถึงจะยกมือได้นะคะอ่ะกบกระโดดจับดินสอแน่นๆให้มั่นคงเลยค่ะ ปึ๊บไม่ต้องรีบเร่งนะคะกบกระโดด ปึ๊บแบบนี้นะคะค่ะแล้วนี่ก็คือใบงานของเด็กๆนะคะรูปกบกระโดดนะคะแบบนี้นะคะแต่ว่าสงสัยว่าคุณครูจะหารูปพี่กบไม่ได้ก็เลยกลายเป็นพี่โลมากระโดดน้ำเหมือนกันนะคะเวลากระโดดมันก็จะโค้งแบบนี้ปุ๊บกระโดดไปแบบนี้นะคะเด็กๆก็ลากเส้นนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะในเส้นที่8ของเรานะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาคู่กับผลงานอันนี้อีก1รูปนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณหญิงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ